ยี่สิบ
ไม่จ่ายก็กระทืบมันยากอะไรวะ
ยังก็กระทืบสัตว์
ยี่สิบ M
ไลน์บล็อก
ฮิวฮิวฮิว
เฮ้ยมี protect นี่ว่าเฮีย
มีไอคนยิงไม่ใส่ครับคนยิงไม่ใส่
คนยิงไม่ใส่ด้วย
อุ้ยคนข้างหลังไม่ได้ใส่นะคนข้างหลังไม่ได้ใส่นะ
มีหลักฐานด้วย
แล้วทำไมใส่ไม่ใส่ทั้งแก๊งอ่ะ
ไม่ใส่ให้ไว
หลักฐานกิจกรรมก็ใช้เป็นในนั้นได้ด้วย
เลยเนาะ
เฮ้ยทำไมไม่ใส่ทุกคนเล่าเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวนะครับพี่ชาร์กพี่
เมื่อวานวานเรียกแค่แบบว่าให้มันจบแค่ตรงนั้นก็แค่สอง เอ็ม เองนะ
เหมือนออส
มันไม่จ่าย
เหมือนน้องเขา
เป็นควายซับถ่ายเงินไม่เงียบนี่หว่า
ไม่
จะอมเงินแก๊งปะเนี่ยไอ้เหี้ยถ่ายเงียบเลยถ้าได้นี่หว่ารูปหนวดเดี๋ยวกูดูทรงละ
เสียนาโนนะบอส
feel แบบได้สองล้านแล้วแบบเรื่องไม่ถึงหูบอสหวัดเงียบกำหมกนี่หว่าสองล้านไม่ให้ก็ยี่สิบไป
ที่มึงขำนี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
เรื่องจริง
เออสองล้านไม่จ่ายก็ยี่สิบไป
ก็นั่นไงก็บอกแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
มันถึง
เท่าไหร่นะเฮีย
ยี่สิบ
โอ้เฮียยี่สิบไม่ไหวหรอก
ก็ตีไปหน้าสภาไปหน้าสภาเลยเสียเวลาไป งานไว้ด้วยงานเร่งไปหน้าสภาเลย
ได้ห้า
ยี่สิบเอ็มเอาไงเอาเร็วเร็วเร็ว
บอสผมว่า
เอางี้เฮียถ้าเฮียตีกับผมอ่ะสุดท้ายอ่ะเฮียผมก็ต้องเปลืองของทั้งคู่ถูกไหม
โอ้ย
แล้วเฮียได้เงินเดือนพันห้า M
ไม่เปลืองไม่เปลืองกูไม่กดของกูเล่นกับมึงโง่ๆมงๆอ่ะมึงก็อุ้มกูสิเอา
ผมไม่
จะเปลืองอะไรอ่ะ
สุดท้ายอ่ะสักสาม M ได้ไหมเฮียแก๊งผมก็แย่ใช่ไหม
ไม่เมื่อวานเมื่อวานกูเรียกแค่สอง M เองนะมึง
ไม่แต่เมื่อวานผมไม่รู้ไง
อ่าแต่กูบอกให้ไปตามน้องไงกูบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอหน้าสภานะถ้างั้นอ่ะ
ยี่สิบไปจบจบไปเร็วๆ
โอ้โห
อย่าคิดเยอะ
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวอะไรมึงเล่นมึงเสียเยอะกว่านะกูบอกแล้วกูไม่ให้มึงจบเลยนะกูได้ตีมึงรอบเนี้ยกูเอายาวเลยนะลองดูก็ได้นะไม่เชื่อ
โดนที่เป็นเอกต่อนะ
กูไม่ให้มึงจบเดี๋ยวกูตีมึงหลูบอยู่อย่างนั้นอ่ะเอาคิดเอาแล้วกัน
โอ้เฮียก็ทำผมเกิน
ทรมานแค่ไหนฮะมึงเห็นดีมเฮดโดนมาล่ะ
ไม่หรอกเฮียยี่สิบมันก็มีไม่ถึงตอนเนี้ยแก๊งผมก็เพิ่งทุ่มของหมดตัวไปถูกไหมล่ะ
เอาเท่าไหร่ละลองตอบมาลองตอบ
ตอนนี้มันโอ้โหเฮียผมยังไม่ได้ส่งเลยแก๊งกันเพิ่มเลย
แก๊งมึงเพิ่งบิดทเวนตี้จีไปร้อยกว่า M
เออแล้วที่บิดกูไปสิบสาม M อ่ะ
บิดใครครับเฮียบิด
ก็แก๊งมึงอ่ะ
แก๊งมึงไง
บิดสุด
บิดอะไรมึงยังไม่จ่ายเลย
แล้วหรือเปล่าว่าอันนั้นมัน
แล้วมึงบอกว่า
เอาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ากูกูไม่เอาสักบาทเลยมึงเอาเงินที่บิดคนอื่นเขาไปคืนได้ปะทุกบาทเลยอะทำได้ไหมกูไม่เอามึงสักบาท
ไม่เฮียผมก็บอกไปแล้วว่าใน part ตรงนั้นอ่ะผมคุยกันไปแล้วว่าสุดท้าย part ตรงนั้นมันคือของน้องคนนั้นไงถูกไหม
ไม่แต่ชื่อโฮป
ไม่ได้ไปยุ่งไง
แก๊งมึง
แล้วมันอยู่ในแก๊งมึงไหมตอนนี้
ไอยูเฮีย
แต่ตอนมันเปิดรับมันเปิดรับบอกว่าโตโฮป
ไม่แต่ตอนสุดท้ายอันนั้นผมก็เคลียร์กับประชาชน
มันตั้งชื่อว่าโฮปเป็ดโฮปเป็ดอะไรไม่รู้อะ
ผมก็บอกไปแล้วว่าถ้ายังไงก็ไปตามกับนี่เอาผม
มันออกแก๊งหมดแล้วป่ะไอตัวบิดมันมีกี่ตัวแก๊งในแก๊งมึงอะ
คนเดียวเฮีย
ใช่กูได้ยินมาสามสี่คนเลยป่ะตัวบิดบิดอะ
นี่สามสี่คนไหนเฮีย
มันออกแก๊งมายังอะ
ออกไปแล้วเฮีย
ใช่ป่าวะ
เขาบอกอยู่แล้วตอนนี้ตอนนี้
จริงปะที่มันพูดจริงปะ
รถแก๊งแก๊งรถ tier ละบอสมันเหลือมันเหลือ tier สองละบอส
ไม่ที่บิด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 นี่มีไอ้ไอ้คนนั้นคนเดียวป่ะที่เรื่องบิดอ่ะ
อันนี้ไม่ชัวร์
บอสถ้าถ้าถ้าโพสน่าจะมาครึ่งประเทศครับ
อืมมาโพสเลย
ไม่หรือหรือหรือถ้าเฮียลอง recheck ดูมันมีอยู่คนเดียวเฮียมันจะแบบไอ้นี่เลย
สรุปคนที่บิดมีคนเดียวถูกไหมถูกไหม
ครับเฮียใช่ครับเฮีย
เฮ้ยพวกมึงก็คัดคัดกรองให้กูหน่อยดิไอ้ที่ยืนเออเป็นใบอมอะไรกันอยู่วะ
ไม่น่าใช่นะเพราะมันมันตั้งว่าชื่อโฮบอะสุดท้ายคนในแก๊งมันก็น่ามีแบบรับรู้ด้วย
น้อง
ไม่ไม่ไม่สุดท้ายกู
ไม่รู้เห็น
กูฟังกูฟังเป็นชื่อแก๊ง
กูแค่อยากรู้ว่ามี
แทงกันอะ
กี่คนที่มันทำอย่างเงี้ยในแก๊งมึงอะกูไม่อยากให้
คนเดียวเฮียมันมันออกไปแล้วเฮีย
ดี
อุ้ย
เอาก่อนนะเนี่ย
อืมอืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดจะห้ามถูกไหมล่ะ
เอาเอาได้แบ่งต่างกัน
ที่ไปบิดที่ไปบิด
นี่กูไม่อยากให้คนดีๆในแก๊งมึงซวยนะกูพูดตรงเลย
บิดพวกรถอะไรคือไงเฮีย
รถไฟฟ้าใครบิดอ่ะ
ไอ้ที่ไปหลอกขายรถไฟฟ้าเขาแต่กิฟน้ำมันให้เขาอะยังอยู่ไหมตอนนั้น
ยุคนั้นนะเฮีย
มึงอยู่ครับมึงพูดมาเหอะมึงเป็นไร
มันคนทำมันก็ออกไปแล้วเฮียตอนนั้นไอ้บีมนะมันก็ไม่เชิงบิดนะมันก็คือขายจะซื้อขายปกตินะถูกไหมสุดท้ายมันก็คือเหลี่ยมตอนนั้นหรือเปล่าครับเฮีย
เราออกไปแล้ว
ตรงนะ
หรือเหลี่ยมเออหรือเหลี่ยม
มันมันก็ไม่อยู่แก๊งกันแล้วเฮีย
มีสองนะมีสองนะตอนแรกบอกมึงบอกกูหนึ่งนะมีมีสองนะ
ไม่ใช่อ่ะโอ้โหเฮียอันนั้นมันเรื่องอะไรตอนนั้นมันก็ไม่ได้เชิงบิดนะเฮียมันไม่ใช่แบบโอนมาแล้วแบบไม่จ่าย
ไม่มึงเอามึงมึงมึงคิดมัน make sense จริงหรอ
มันเหลี่ยมไอ้เหี้ย
มึงมองมึงมองยังไงไม่ดูเลศวะไอ้เหี้ยอย่าพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเถอะวะไอ้สัตว์
ไอ้บอสอย่าไปด่าน้อง
ผมก็ไม่ได้มองผมก็ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีเฮีย
น้องมันไม่ได้ทำ
ผิดก็ว่าไปตามผิดเฮียถูกก็ว่าไปตามถูกผมไม่ได้แบบว่าผิดแล้วจะบอกว่าตัวเองถูกมันมันไม่มี
เนี่ยมึงพยายามทำอยู่เมื่อกี้เนี้ย
มีไหมมีไหมสองสองนี่เหรอมีปะ
แตกไม่แตกไม่น่าเลยโหเขียวไอ้โหเขียวชื่ออะไรวะโห
นะครับ
ไอ้น้องโหเขียว
น้องมันชื่อไปน้องมันไอ้นี่มาเพิ่งมา
จะมีอีกไหมเนี่ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะมีให้กูได้ยินอีกไหม
มีครับเฮีย
พี่เบอร์เปลี่ยนไป
ไอตัวทำออกไปแล้วด้วยเจริญจริงๆว่ะ
เอางี้ถ้ามีอีกกูกระทืบมึงได้ปะเรื่องบิดเนี่ย
เหรอเฮียได้เฮียผมรับปากให้ได้
เอองั้นเดี๋ยวไปคุยสภากูอะ
ไม่มันไม่ได้แล้ววะเราล่างกฎไปแล้วไอ้เหี้ยพวกต่ำต้อยพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
อุ้ย
บอสใช้คอมวินโดอะไรบอส
กระสุนนัดสุดท้ายแรง
อะไรครับฟังไม่รู้เรื่องเลยคุณเอ้ยแชทฝัดให้ทีอะไรวะโดเนทมาว่าไงนะ อะไรอะไรกระสุนบอสบอสนะ ฟังไม่ทันว่ะ
ยืนยันนะมึงไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ถึงอะไรครับไม่รู้เรื่อง
เรื่องบิดเนี่ยไม่ชื่ออะไรเนี่ย
ใช้ Windows อะไรอ๋อ
ผมบอกเลยว่าผมบอกนะตั้งแต่ที่คุยกับพี่กอฟมานะว่าแบบหน้าสภาแล้วว่าแบบ
Windows สิบครับ พี่ใช้ Windows สิบครับอย่าอย่าหาไปใช้สิบเอ็ดนะน้อง
เรื่องบิดมันไม่ได้มีแก๊งมาเข้ามาเป็นส่วนร่วมอยู่แล้วอะ
มัน Windows สิบเฟรมเยอะกว่ามั้งถ้า FiveM อ่ะ
แล้วมึงไม่คิดจะห้ามคนในแก๊งเลยเหรอ
สิบเอ็ดมันมันยังใหม่อยู่อ่ะต้องรอต้องรอก่อน
สุดท้ายผมผมพูดมันก็ได้แค่เตือนไงถูกไหม
ไม่เดี๋ยวมันเอาชื่อแก๊งไปโพสต์นะ
แล้วไอ้รับแทงเดิมพันนี่ไอ้ตัวเดียวกันปะ
แล้วก็นั่นแหละคนนั้นแหละเฮีย
ส่วนใหญ่คนนั้นแหละครับ ที่แบบว่าชอบรับแทงพันเติมอะไรนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมด ตั้งชื่อว่าโฮปเบ็ดแล้วก็เบอร์มัน
มึงจะบอกว่าสุดท้ายได้แค่เตือนไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่โพสต์อ่ะใช้ชื่อแก๊งมึง อย่างนี้ใครทำก็ได้ดิใช่ไหม
ไม่แล้วตัวทำนี่อยู่ระดับไหนของแก๊งมึงวะ ตัวใหญ่ไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นนะเฮียไม่ได้แบบ เล็กตัวเล็กๆอะเฮีย
แล้วทำไมถึงห้ามไม่ได้วะมันบิดต้องหลายรอบ หรือรับรับส่วนจากมันด้วยเหรอ
ไอ้นะครับ
มันบิดไปต้องหลายรอบ
ไม่ผมพูดอะผมผมพูดตามตรงนะอย่าง อย่างรอบแรกเท่าที่ได้ยินมานะไอ้รอบของอะไรทเวนตี้จี มันหรือว่ารอบไหนที่มันเป็นเรื่องแทงอะไรเงี้ยสุดท้ายมันผมไม่ได้ไปนั่งยุ่งส่วนมันคือการแทงของส่วนตัวไง อย่างรอบรอบรอบก่อนมันก็เป็นไม่ได้แบบเปิดโต๊ะหรือว่าอะไรมันไม่ได้เปิดเอง รอบหลังๆก็แค่เตือนเตือนตามปกติครับ
ถ้าเอามาเล่น FiveM อ่ะไปหา Windows Ghost นะครับ Windows ไปหา
แล้วน้องมันก็พักไปแล้วด้วยผมก็ได้ได้แค่นั้นอะ
ซื้อตามร้านของพวกที่มันทำอ่ะ ร้านในไฟฟอร์มั้งร้านใครไม่รู้อะที่มันรับลง Windows Windows Ghost อะ
บ้านโฮป
เฟรมลั่น Windows Ghost ไปเลยน้องถ้าเล่น FiveM อะนะแต่ถ้าไม่เล่น FiveM ไม่ได้ซีเรียสก็ไม่ต้อง
คือมึงจะบอกว่าต่อให้มึงจะต่อให้มันจะเอาไปตั้งเป็นชื่อโฮปไปเปิดก็คือมึงก็ทำอะไรไม่ได้เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เฮียเอ่อถ้าถ้าผมพูดใช่ไหมว่าตอนแรกอะตอนแรกมันก็ตั้งมันก็เปิดโต๊ะปกติเฮียมันไม่ได้ยังไม่ได้บิดใครนะตอนเปิดโต๊ะอะมันนึกว่ามาบิดตอนหลังแล้วมันก็ออกไปเลยอะเฮีย get ไหมน้องมันก็พักไปเลยไง
ออกมันต้องมีคนยืนยันไอ้เหี้ยมึงจะพูดอะไรส่งๆใครยืนยันให้มันออกอ่ะ
อ่าเฮียน้องเอาไม่พี่ไม่พี่ชายพี่ก็ต้อง get ก่อนว่าน้องไม่ได้มาเลยอะเก็บไว้ก็ทำอะไรไม่ได้อะถูกไหมครับ
สรุปมันออกหรือมึงเอามันออก
ไม่ผมก็ต้องเอามันออกเลยเปล่าเฮียมันไม่มาเฮียมันไม่มาไม่เล่นไม่อะไรเลยอะ ถูกไหมครับเพราะสุดท้ายมันก็เป็นสล็อตตายอะ
พูดไม่ค่อยตรงกันเลยมึงเนี่ย
ไอ้กล้วยมึงเคยอยู่นี่บอกหน่อยดิเป็นไงวะกล้วย
ไอ้บีมทำมาร้อยเฟรม แต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเฟรมขนาด
อะไรนะเพื่อน
ที่มึงเคยอยู่นี่มันได้ห้ามจริงปะ
นั้นก็ไม่ต้อง ทั่วไปเนี่ยก็ได้หมด ต่างกันไม่เยอะ
ไม่ห้ามจริงกูไม่รู้อ่ะเพื่อน
นิดหน่อย
เอา
เขาไม่ได้กูไม่ได้ยุ่งนะเรื่องนี้
มันกล้วยปกป้องเหรอ
ไม่ใช่
เออมึงรับปากกันนะว่าไม่มีอ่ะเรื่องบิดอ่ะแก๊ง
ได้ได้ครับเฮียรับปากให้ครับเฮีย
มีคือโดนกระทืบนะ
ได้ครับได้
มันไม่มีอยู่แล้วไอ้บอมเดี๋ยวมันก็ทำไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอ
ทำได้สาม เอ็ม ไงสาม เอ็ม มันก็ทำได้อยู่ดิคนจะบิดอ่ะอืม
อ๋อไม่เอาอีกเหรอ อ๋อเป๊ะเลยอะแบบเลขกลมๆป่ะเลขกลมๆอ่า
ขึ้นชื่อขึ้นชื่ออืม สาม เอ็ม แล้วสิบคนนะสามสิบ เอ็ม แล้ว
สองศูนย์สี่หนึ่ง
อย่าไปดุน้องมันมากเลยน้องมัน ไม่รู้เรื่องหรอกคนทำมันมีไม่กี่คนเอง
เอาเรื่องเนี้ยเรื่องล่าสุดนะที่มาคุย
เออเนี่ย สรุปไงบอสบอสเรียกยี่สิบเนี่ยเอา
เออยี่สิบยังไง
เหี้ยเมื่อวานสองก็ไม่เอา
สอง สองเอ็มไม่จ่ายเองอะ
ไอ้เฮียน้องมันก็ถ้าให้น้องมาเล่าน้องไม่มีตังค์เฮียแล้วแบบน้องมาบอกทีหลังเงี้ย
ไม่บอกให้ยืมได้บอกไปยืมมาก่อนกูให้เวลามันแล้ว
แล้วผม
ติดได้ ผ่อนได้
ถ้ายี่สิบผมก็จ่ายไม่ไหวหรอกเฮียมันผมโดนพวกนี้ผมล้มหนักอะดิเฮียมัน มันทำอะไรยากอะ เงินก๊อกท้ายแก๊งมันก็ควักออกมาใช้แล้วไงเฮียมันทำอะไรยากแล้วอะตอนเนี้ย
มึงมีตังค์เท่าไหร่วะ
เงินแก๊งก็ยังไม่ได้ส่ง นะครับเฮีย
มึงมีตังค์เท่าไหร่
โอ้ยตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบเลยเฮียเพิ่งควักออกมาไอ้นี่เอง
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
อะอะไรนะเฮีย
มีเท่าไหร่
นะถามให้
ไม่เงินมึงอะตอนเนี้ยไปไหนอยู่อยู่เนี่ยอืม
งั้นผมมาเหรอ มีอยู่ร้านเดียวเองเฮียเนี่ยร้านร้านสามแสน
มึงไม่คิดจะประมูลกันเลยเหรอวะแกมึงอะ
โอ้เฮียผมแล้วตอนแรกมันก็มีคิดเฮียแต่สุดท้ายมันผ่านตอรี่มาผมเล่นกันสามสี่ตอรี่ติดอ่ะ มันมันมันก็มันมันก็หมดแล้วเฮีย
เอาสรุปยี่สิบ เอ็ม เนี่ยถ้าเอาไหวเท่าไหร่ต่อมาต่อราคามา
สักสี่ได้ไหมเฮีย
เฮ้ยมึงต่อเยอะไว้ว่าเอา
แต่สุดท้ายผมก็มันมันก็มีเท่านี้เฮียมันก็มันก็มีให้เฮียได้เท่านี้
ยี่สิบที่มึงต่อกูเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เอาผมก็ผมก็พูดตรงๆว่าผมมีให้เฮียเท่านี้ไง ผมก็คุยตามตรงว่าแบบมีมีผมก็มีให้เท่านี้
ผมเปิดผมเปิด
ถ้ายื่นเรื่องมันตีได้วันไหนมันเลือกวันได้ปะวะเรายื่นเรื่องสภา
ยื่นไว้ก่อนได้ปะ
ใช่ครับยื่นก่อนแล้วก็อยู่ที่คุยกัน
มันยื่น
แต่ถ้าของมัน สาม สามวันปะ ถ้าไม่ผิดอะ แล้วรู้ตัวเองไม่พร้อมเลยไปตีทีมเน็กทำไมอะ รอบที่แล้ว ถ้าของไม่มีจริงๆอะ
พลาดเปล่า
มันมีพี่แต่มันอีฟ ไม่ให้หรอก
สอดใจมาสอดใจมา
มีมันหมก
มันมีอยู่แล้ว
สรุปไม่จ่ายเนาะยี่สิบเอ็มมันกูจะได้ไปยื่นเรื่องสภาไปก่อน เราค่อยเลือกวันตี
ผมก็มีเท่านี้เฮียผมมีไม่ถึงยี่สิบบาทตอนนี้ผมพูดตามตรงอ่ะ แต่ว่าพี่คิดว่าผมหมกผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะแบบ เฮียก็เห็นอยู่ว่าผมเล่น story แบบเล่นติดติดกันอ่ะเช่ารถคันหนึ่งก็สามแสนห้าแล้วนะ สามสิบคนมันเป็นเงินแก๊งออกมันก็โหมันก็ แค่ค่าเช่ารถมันก็โดนกันหนักแล้วว่ะเฮีย
ไม่มึงไปเอามาคนละล้านมันก็มีครบแล้วนะแก๊งมึงตอนนี้ยี่สิบห้าสล็อตอะ
โอ้เฮียเล่น story กันเป็นอาทิตย์ติดทุกวันนี้คน on มันยังไม่ขึ้นเลยเฮีย น้องมันยังไม่ได้ฟาร์มกันเลยเฮีย
ราคาอยู่ลูกไหนวะ
อันเนี้ยบอสกูให้ต่อแต่ว่ามึงต่อตามไปมึงก็ เอาขึ้นมาอีกดิ
ลองลองลองเสนอมาที่มันไม่น่าเกลียดสีมัน น่าเกลียดไหม
มึงต่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์เฮียใครเขาจะให้
ไม่หรอกเฮียก็ที่ผมผมนั่งคำนวณอ่ะมันมันก็คือจากสมมติว่าเฮียตีกับผมใช่ไหม อย่างน้อยเฮียเฮียเสียต่ำๆก็ M หนึ่งอะเสียน้อยสุดใช่ไหม
ไม่
ถ้าทางแก๊งผมก็ M หนึ่ง อะผมก็รู้ว่าเฮียเสียได้อยู่แล้ว
เฮียไม่ซีเรียสหรอก
มีแต่มึงอะเสียตอนนี้
เก่งมึงเก็บของก็เยอะนี่ เอาไปไหนหมดวะ เก็บเยอะชิบหาย
ผมเล่นกี่ดีติดแล้วไอ้เฮียมันมันมันของ
โอ้แต่เก่งมึงเก็บของเยอะมาก
ไม่นึกภาพพวกกูเหรอพวกกูก็เคยเล่นสี่ห้าลีติดพวกกูยังไหวเลย
เออตอนพวกมึงลุมกูกันกูไม่เห็นเป็นไรเลย
ภาพจำมันบอกอยู่นะเว้ยที่พวกกูไปหา mkk มึงจู่ๆก็มายิงพวกกูอะ
มึงเล่นมึงก็เสียประมาณสิบยี่สิบอยู่แล้วนะ แถมเหนื่อยด้วย
อันนี้มึงจะเอาเวลาไปฟาร์มอะ
แก๊งแก๊งแตกด้วยนะโดนโดนเยอะนี่ช่วงนี้
ถ้าแก๊งมาแต่ทำเหมือนรอบที่แล้วปะเข้ามาแล้วก็เลื้อน
ไอ้นาย
เอาจำได้ทำไม
อ่ะนั่นแหละกูก็ ต่อมาดิ
อ๋อหาอะไรทำดีกว่า
แต่ สี่ เอ็ม ต่ำไปมันต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มัน
มันมันก็ได้อยู่แค่สี่ห้า เอ็ม เท่านั้นแหละเฮียมันมากกว่านี้มันก็ไม่ไม่มีการจ่ายกันหรอกเฮีย
มันก็แค่
ฟาร์มมันยังไม่ได้ฟาร์มเลย
ต้องมี สิบ เอ็ม แล้ว
เอารถมาก็ได้รถทั้งแก๊งมาเอามาให้หมดอ่ะ มีคันอ่ะสามสิบคันถึงปะ
อันนี้อันนี้
รถอะไรครับเฮีย
จ่ายมาเป็นรถก็ได้ให้มันถึงยี่สิบอ่ะยี่สิบ เอ็ม อ่ะ
เอารถมาค้ำก่อนไหม
ไม่ได้หรอกเฮีย รถมันไม่ได้นี่ดิเฮีย
รถตัวทองมาค้ำก่อนมามึงค่อย
คือมึงไม่ให้แหละง่ายๆไม่ต้องพูดเยอะหรอกใช่ไหม
อาจจะถ้าเป็นรถผมก็ให้ไม่ได้เฮีย
คนเราถ้ามันจะจ่ายมันก็ดิ้นทุกทางแหละ
ลั่นเลยบอส
คือมันไม่ให้หรอก
สุดท้ายสุดท้ายผมก็คำนวณจากไอ้นี่ที่มันเป็นไงเฮียแต่ story ที่มันมันก็ ห้า เอ็ม มาเฮีย
มึงคิดว่ามึงมึงเสียแค่ห้า เอ็ม อะ
เสียกว่านั้นเราทำเล่นอ่ะไปไปที่เรื่องสภาเหอะ มึงคิดว่าเราไม่กล้าเล่นมั้ง อ่ะ รถ
ไม่ได้คิดหรอกว่าเฮียไม่
ไม่เดี๋ยวไปปลดโพสไม่ไม่เดี๋ยวไปปลด protect ไว้ก่อนมันโดนทีเป็นเอกกระทืบต่อแน่
มึงคิดว่าเราแบบไม่อยากตีไม่อยากยื่นเรื่องไว้รอหลังมึงก็ทืบมันจบ